มาก เพราะว่าเจริญรุ่งเรืองเนี่ยบางคนก็อาจจะไปตีความเรื่องของเงินอย่างเดียว แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่เลยนะ มันมีสิ่งอื่นที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก
ใช่ คือเงินอะบอกตรงเลยนะคุณลินเงินอะมันมันมาได้
อืม
มันก็หมดได้
โอ้โห
แต่ความสุขในทุกๆวันที่โบได้อะโบสัมผัสได้อะในทุกๆวันอะตื่นมาด้วยความสดชื่นด้วยความเบิกบานแล้วรู้ว่า เรา เรามีชีวิตที่ดีขึ้นอะมัน
อืม
มัน จะบอกคำไหนดีอะคุณลินมัน
เข้าใจเลย
มันในทุกๆวันนะคะแล้วมันเรากลับมาที่ตัวเองอะในในทุกครั้งที่ไม่ว่าเราจะไปทางไหนอะเราจะไม่กล่าวโทษอย่างอื่นเลยแล้วก็อีกสิ่งที่โบอยากจะบอกเลยก็คือเอ่อ
อืม
คลาสเกิดใหม่ของคุณครูอะค่ะ
ค่ะ
ที่พี่เดียขยี้อะค่ะที่บอกว่าถ้าเราไม่ยอมรับตัวเองอะเราจะไปไหนไม่ได้เลย
อืม โอ้โห แพงมาก อันนี้พอจำได้ไหมคะว่าเกิดใหม่ไหน แต่ว่าเรียนรู้เลยว่ามันแพง
เกิดใหม่แรกค่ะเกิดใหม่แรก
เกิดใหม่หนึ่งเลยใช่ไหมคะ โอ้โห แพงมาก
ใช่
ถ้าคุณยังไม่ยอมรับตัวเองในจุดตรงนี้นะคะ ว่าตอนนี้มันสิ่งต่างๆ หรือว่าระดับพลังงานของคุณเป็นแบบไหน คุณจะอัปเกรดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ถูกล้างน้ำเก่าอืม
เหมือนเรากล่าวโทษข้างนอกอะค่ะคุณลินเหมือนเรากล่าวโทษข้างนอกตลอดเวลาเราไม่หันกลับมายอมรับตัวเองว่าเนี่ยสิ่งทั้งหมดทั้งทุกอย่างมันเกิดจากเราแล้วมันจะดีแค่ไหนอะถ้าเรารู้ว่าต้นตอมันคือเราที่เป็นผู้สร้าง
อืม อืม
คือเหมือนกำหนดชีวิตตัวเองทุกอย่างอะ
โอ้
มันมันจะมันมันจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ไหมที่มีคนที่แม่บอกว่าแม่ให้ไปทั้งจักรวาล
โอ้
จักรวาล
เรื่องจริงให้ทั้งจักรวาลคือสารไหนที่คุณไม่เคยได้ยิน หรือสารไหนที่มันอาจจะเป็นแบบ super secret คือความลับระดับจักรวาลนะคุณจะได้รู้ ในคอร์สปัญญานี้จริงๆโอ้โหเกิดใหม่หนึ่งนางฟ้า ซี เอฟ เลยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะมาให้ของขวัญตัวเองนะแพงมากเพราะว่า
น่ารักเลย
เนาะสุด
ขนลุกตลอดเลยคุณลิน
โอ้ย ลิ้นก็ขนลุกขนขึ้นเป็นเป็นผิวเนี่ยคือเป็นเม็ดเม็ดแล้วขนลุกตลอดเวลาเลยนะคะแพงมากเรื่องนี้สำคัญมากแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่าการจะมาบอกหน้าไลฟ์ทั้งหมดหรือว่ามาบอกแค่ keyword สั้นๆเนี่ยนะคะมันอาจจะทำให้คุณได้เข้าใจแต่ว่าความกระจ่างที่แท้จริงคือต้องไปเก็บด้วยตัวเอง ต้องไปให้ของขวัญตัวเอง
ใช่ อันนี้สำคัญนะคุณลินคะถ้าเราไม่กระจ่างเราก็จะมีข้อสงสัยอยู่กับตัวเองแบบนั้นนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณกระจ่างแล้วคุณก็ไปต่อไปต่อไปต่อ
อืม แพงมากโอ้โหโอ้ขนลุกอีกแล้ว ความกระจ่างนะคะมันเหนือกว่าความสุขขึ้นไปอีกนะคะเพราะว่าความ
ใช่ใช่ค่ะ
จริง เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความสุขจริงๆคุณหาสามารถหาความสุขได้ตลอดเส้นทางนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่กระจ่างปุ๊บคุณไปเจอสถานการณ์อะไรที่คุณไม่ฟินคุณก็กลับมามีความทุกข์แล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจัดการตรงนั้นยังไงนะคะแต่พอมีปัญญามีความกระจ่างปุ๊บคุณสุขได้เลยสุขได้ทุกนาวสุขแบบอิ่มเต็มอืม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่
อืม
มันอย่างนั้นเลย
แพงมากแชร์ไปรัวๆนะไลฟ์นี้ต้องมาย้อนนะคะทุกคนแพงมากความกระจ่างคือเหนือกว่าทุกสิ่งจริงๆนะคะอืม ไหนใครเอาแบบนี้แชร์ไปรัวๆนะคะ ใครปักธงว่าเจริญรุ่งเรืองไปไพศาลพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะโอ้โหแพงมาก